กระเป๋าสตางค์รุ่นรวยสุดๆ ผลิตตามหลักฮวงจุ้ย ทำจากหนังลูกวัวโทโกแท้ทั้งใบ มีสัญลักษณ์แอมโมไนต์ สัญลักษณ์แห่งความร่ำรวย หัวซิปเป็นรูปหกเหลี่ยม ซิปเงินเกรดที่ดีที่สุด เมื่อเปิดออกมา คุณจะพบกับช่องใส่บัตรจำนวนหกช่อง พร้อมช่องใส่ธนบัตรและเหรียญจำนวนสองช่อง การใส่ธนบัตร คุณสามารถใส่แบงค์พันแบบพับครึ่งได้ค่ะ พร้อมมีช่องลับตรงกลาง ไว้ใส่ยันสหัสสัตธาตุและเงินขวัญถุง ช่องใส่บัตรกว้างเป็นพิเศษ สามารถใส่บัตรได้หลายใบพร้อมกัน อาจารย์จะเลือกสีกระเป๋าตามเทพฮวงจุ้ยประจำตัวคุณ โดยดูตามวันเดือนปีเกิดค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิตธูปพยากรณ์ ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์แพทย์เข็มที่หายไปของนอสตรามุส ศาสตร์ฮวงจุ้ย และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาตั้งศูนย์โชคลาภ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมาจากทางทิศใต้ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นโชคจากเลขเดิมๆ เลขเก่าๆ เลขที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เล่นงวดที่แล้ว ตามมาหลายงวดแล้ว แล้วไม่ถูกนะคะ มีเกณฑ์นะคะ ที่ถ้าตามในงวดนี้อีกหนึ่งงวด มีเกณฑ์ที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีโชคลาภค่ะแล้วก็เพิ่มเคล็ดลับอีกสักนิดนึงให้กับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ การเสี่ยงโชคนะคะ กับเพศเดียวกันกับคุณ จะทำให้คุณนั้นมีโอกาสมีโชคลาภเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือสีเขียวและสีส้ม วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือวันอังคารและวันพฤหัสบดี เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือเลขสอง เลขสาม และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเวลาตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์เน้นการทำบุญกับคนพิการและคนตาบอดค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นจะมีเกณฑ์มีโชคลาภจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเป็นโชคจากคนใกล้ตัว โดยเฉพาะญาตินะคะ โดยเฉพาะคนในครอบครัว โชคจากเลขบอกต่อ ดังนั้นนะคะผู้ที่เกิดในวันจันทร์ถ้ามีโอกาสกลับไปเยี่ยมบ้านมีโอกาสไปท่องเที่ยวกับคนในครอบครัวก็สามารถนะคะที่จะนำเลขเหล่านั้นของคนในครอบครัวไปเสี่ยงได้ค่ะและสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือสีฟ้าและสีขาววันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือวันอาทิตย์และวันศุกร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือเลขหนึ่งเลขสี่และเลขแปดช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรงและช่วงเวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงสองทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันจันทร์อยากให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์เน้นการทำบุญนะคะใส่บาตรการทำบุญนะคะเกี่ยวข้องกับบรรพบุรุษการทำบุญทำสังฆทานและอย่าลืมนะคะกรวดน้ำให้กับบรรพบุรุษและคนในครอบครัวที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันอังคารมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะมาจากทางทิศเหนือโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารจะเป็นโชคจากเพศชายโดยเฉพาะการเสี่ยงโชคจากเพศชายการเสี่ยงนะคะจากคนขายลอตเตอรี่เพศชายการให้เพศชายเนี่ยดึงลอตเตอรี่ให้เพศชายนั้นจะอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าคุณเนี่ยไม่ได้เป็นปัญหาค่ะและสีนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือสีส้มและสีม่วงวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือวันจันทร์และวันเสาร์เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือเลขสามเลขหกและเลขศูนย์ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในงวดนี้คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้าและช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอังคารอยากให้ผู้ที่เกิดวันอังคารเน้นการทำบุญลงศพและผ้าขาวห่อศพค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันพุธมีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะและโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนั้นจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธนะคะอาจจะหายากสักนิดนึงต้องนะคะเป็นโชคที่เกี่ยวกับความฝันถ้าคุณฝันเองคุณสามารถตีความฝันตามความเข้าใจของตัวคุณเป็นตัวเลขได้เลยแต่ถ้าคุณไม่ฝันนะคะแนะนำให้ไปนะคะตีความฝันจากคนอื่นโดยเฉพาะนะคะใครที่เป็นคนใกล้ตัวเล่าความฝันให้ฟังพอตีความฝันแล้วไม่ต้องบอกเลขใครนะคะเอาไปเสี่ยงโชคค่ะการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ให้เสี่ยงกับคนแปลกหน้าคนที่เราเนี่ยไม่เคยซื้อหาลอตเตอรี่ด้วยจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้แต่ในกรณีที่เราไม่ฝันไม่มีใครมาบอกเราว่าฝันอยากให้ผู้ที่เกิดในวันพุธนั้นนะคะไป ซื้อหาลอตเตอรี่กับคนที่เราไม่เคยซื้อหรือคนแปลกหน้า และให้เขาดึงลอตเตอรี่ให้ อันนี้ก็จะช่วยให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นได้รับโชคลาภเช่นเดียวกันค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธนั่นก็คือสีแดงและสีเขียว วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธนั่นก็คือวันอาทิตย์และวันพุธ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้คือเลขสอง เลขห้า และเลขเจ็ด ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น และช่วงเวลาตั้งแต่ หกโมงเย็นจนถึง สี่ทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพุธ อยากให้ผู้ที่เกิดวันพุธเน้นการทำบุญเกี่ยวกับน้ำค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันพฤหัสมีโอกาสมีโชคลาภถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัสจะเป็นโชคจากเลขลางสังหรณ์ของตัวเอง รวมถึงนะคะเลขจากคนรักค่ะ บางท่านที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้เซนส์แรงอยู่แล้วใครสังหรณ์อยากที่จะซื้อเลขอะไรให้ซื้อค่ะ รวมถึงนะคะ ใครที่มีคนรัก คนที่คุยด้วยหรือมีแฟนนะคะ เราสามารถเล่นเลขวันเดือนปีเกิดอายุ และเบอร์โทรศัพท์ของคนรักได้ การเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้เน้นการซื้อหากับเพศหญิงจะดีที่สุดค่ะ ไม่ว่าเพศหญิงนั้นจะอายุมากกว่าคุณหรือน้อยกว่าคุณก็ตามค่ะ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือสีน้ำตาลและสีเหลืองวันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้ คือวันอังคารและวันศุกร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้คือเลขสาม เลขเจ็ด และเลขเก้า ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงตรง และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงสามทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันพฤหัส อยากให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสเน้นการทำบุญกับโรงพยาบาลและคนป่วยค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันศุกร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันออกค่ะ โชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเป็นโชคจากเลขเบอร์มือถือของตัวคุณเอง เบอร์มือถือนั้นอาจจะเป็นเบอร์ที่คุณนั้นใช้บ่อย หรือเป็นเบอร์สำรองก็ได้และการเสี่ยงนะคะ อยากจะให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์ดูตัวเลขที่ซ้ำกันในเบอร์ค่ะ ถ้ายิ่งตัวไหนนะคะ มีซ้ำกันในเบอร์ทั้งเบอร์หลักเบอร์สำรองมาก เลขเหล่านั้นมีเกณฑ์ที่จะนำพาโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์ค่ะ การเสี่ยงโชคหรือการซื้อหาลอตเตอรี่ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ซื้อหาแต่คนคุ้นเคยค่ะ คนที่เราเคยซื้อประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายก็ได้ สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้คือสีชมพูและสีดำ วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้ คือวันพุธและวันเสาร์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้ คือเลขหนึ่ง เลขห้า และเลขหก ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบเอ็ดโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่บ่ายสองโมงจนถึง สองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันศุกร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์เน้นการทำบุญกับคนยากจนยากไร้ค่ะ ตั้งศูนย์โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสมีโชคลาภถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นจะมาจากทางทิศตะวันตก โชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเป็นโชคนะคะ หรือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องกับคนที่เจ็บป่วยหรือไม่สบาย หากเรามีญาติพี่น้องเพื่อนสนิทเราที่เจ็บป่วยหรือไม่สบาย เราเอาเลขเหล่านั้นเนี่ยมาเล่นดูโดยเฉพาะเบอร์โทรศัพท์มือถือของเขา หรือเลขที่ห้องที่เขาอยู่ เลขนะคะ บิลค่ายาหรือค่ารักษาของเขา ก็จะช่วยนะคะ เพิ่มนะคะ ในเรื่องโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือสีส้มและสีม่วง วันดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ เลขเด่นนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้คือเลขสาม เลขเก้า และเลขศูนย์ ช่วงเวลาดีในการเสี่ยงโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในงวดนี้ คือช่วงเวลาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สิบโมงเช้า และช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงจนถึง สองทุ่ม เคล็ดลับการทำบุญเพื่อกระตุ้นโชคลาภของผู้ที่เกิดวันเสาร์ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์เน้นการทำบุญกับเด็กด้อยโอกาส การให้ทุนการศึกษา การช่วยเหลือเด็กยากจนยากไร้เป็นต้นค่ะ
โค้ดเฮง แหวนเสริมความเฮง ที่จะช่วยกระตุ้นโชคทางการเงินให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง ตัวเรือนทำจากเงินแท้ชุบทองคำขาว ประดับด้วยเคียวควอตฝังอยู่ด้านใน เพื่อให้คุณได้สัมผัสกับพลังที่ส่งตรงมาให้กับคุณ ทั้งยังมีรหัสเลขพารวยเฉพาะบุคคล มาพร้อมกับถ้วยดิน และคาถาหนุนความเฮง เพื่อเพิ่มพลังความรวยให้กับคุณ แหวนโค้ดเฮง พร้อมให้คุณเป็นเจ้าของแล้ว สนใจติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอณตอนนี้